Cracked ภาพหวาดโปรเจกต์ภาพยนตร์สยองของไทย พร้อมสร้างความหวาดผวาระดับอินเตอร์ เกิดจากการผนึก DNA ของผู้สร้างสี่สัญชาติ ไทย เกาหลี ไต้หวัน และสิงคโปร์ ผลงานกำกับของผู้กำกับสายโฆษณา สุรพงษ์เพลินแสง ที่แม้จะเป็นการขึ้นแท่นกำกับเรื่องแรก แต่ก็มาพร้อมอะดรีนาลีนที่พลุ่งพล่าน และทำการบ้านอย่างหนัก เพื่อดีไซน์มุมมองและถ่ายทอดเรื่องราวมืดดำอันน่าสะพรึงของภาพยนตร์เรื่องนี้ เพื่อสร้างมุมมองใหม่ที่แปลกและแตกต่าง ทาง CJ MAJOR จึงเปิดโอกาสมีการดัดแปลงเรื่องราวจากไอเดียฝั่งเกาหลี ให้เข้ากับบริบทของภาพยนตร์ไทยมากขึ้น ผ่านนักเขียนบทมือต้นๆ ที่อยู่ในหัวใจคอหนังสยองขวัญตัวจริง อย่างเอกสิทธิ์ไทยรัฐจากบอดี้ศพ 19 และ 13 เกมสยอง ร่วมด้วยทีมเขียนบทรุ่นใหม่ ออนอุสาดอนสวัย และปันหอมชื่น Cracked ภาพหวาด 24 กุมภาพันธ์นี้